แม่บ้านแบบเรานอกจากจะเลี้ยงลูก ทำงานบ้าน ทำกับข้าว งานซ่อมโทรศัพท์ก็ต้องฝึกทำด้วยนะ ล่าสุดน้องตุยอีกแล้วจ้ะ เมื่อสองเดือนที่ผ่านมาเพิ่งจะเปลี่ยนหน้าจอโทรศัพท์ไปเนื่องจากหน้าจอแตก รอบนี้ชาร์จไม่เข้าลำโพงไม่ดัง บอกก่อนเลยว่าเราไม่ได้มีความรู้เรื่องการซ่อมโทรศัพท์ใดๆเลย เราใช้ศึกษาตามสื่อต่างๆอะ ตอนนี้อะไหล่ที่เราสั่งก็มาถึงแล้ว สิ่งที่จะเปลี่ยนก็คือบอร์ดชาร์จและสายแพร เราจะเปลี่ยนทั้งสองอย่างเลย เมื่อทำการเปลี่ยนเสร็จแล้วน้องก็ชาร์จไฟเข้าปกติ ทากาวประกอบฝาหลังเอายางยึดไว้เพื่อให้แนบสนิท และต่อมาลองเปิดเครื่องเพื่อจะไปเช็คลำโพงดูว่ามีเสียงดังปกติแล้วหรือยัง และตอนนี้ลำโพงสื่อก็ได้กลับมาดังเป็นปกติแล้ว อะไหล่แต่ละชิ้นสั่งตามสื่อออนไลน์ ต้องเลือกร้านให้ดีๆนะ ถ้าเราทำเองเราจะประหยัดค่าช่างไปหลายร้อยบาท บางครั้งก็หลักพันเลยนะ